นี่วง BNK48
ครับ
แอบมองเธออยู่นะจ๊ะแต่เธอไม่รู้บ้างละแอบมองจะอ้าวไม่เอาแล้วเหรอ
อา
ไม่ขัดด้วยแล้วก็ปล่อยให้ร้องไปเรื่อยๆ
ไม่ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย 48 กรุ๊ปเนี่ยเขามีอยู่ใน
จ้ะๆ
9 ประเทศด้วยกันเลยนะ
ครับ
ๆค่ะ
และวันนี้ค่ะเรามีศิลปินนะคะ ที่เขารวมตัวกันจาก 9 ประเทศ รวมมาดึงมา 4 ประเทศ
ครับ
อ๋อ
มาเป็นวง Quadlips ซึ่งวันนี้เนี่ยเขามีเพลงใหม่ น่าดูมาก น่ารักด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นไปชมโชว์เขาก่อนเลยค่ะ กับเพลงนี้ค่ะ Lipstick ค่ะ
Play in the darkness to get your attention. We slay, slay.
I don't care, we go get them now.
Ha, ha, ah, look at me.
So I never stop me. Follow me and not me. Put a trigger to my head, no need to hesitate. I'll blow your mind, blow, blow your mind.
Why you keep chasing all the plans, defeating all the plans? There's no need to be afraid.
When you call me like that, baby, you might think that I can take it, but you're wrong. There's nothing you can do or say.
Straight to the top when I put my lipstick, when I put my lipstick, all the girls go wild.
Straight to the top when I put my lipstick, when I put my lipstick, all the boys go wild. I don't need nobody chasing me.
Straight to the top when I put my lipstick, when I put my lipstick, all the girls go wild. Yo, if you want it, let me why you put my thing on. Flipping at it, pussy, got you everything you want. I'm a freaking, I'm a narcissistic, go set you on the fun. I'm a hot up at a girl, yeah, eat you like a cherry.
I don't want it, nah, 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 nah. Don't you worry, yeah, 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 yeah. I can real, I nation with that qualification. Why you keep chasing all the blames, defeating all the pains? There's no need to be afraid. But you call me like them, baby. You might think that I can take it, but you're wrong. There's nothing you can do or say.
Straight to the top when I put my lipstick, when I put my lipstick, all the girls go wild.
Straight to the top when they put my lipstick, when they put my lipstick, all the boys go wild. I don't need nobody chasing me.
Straight to the top when I put my lipstick, when I put my lipstick, all the girls go wild. You think I lay down and die? No, I don't think I won't.
Find someone else to feed your ego. I'm so busy. I got a brand new attitude and I'm gonna wear it tonight. I've had enough, so boss up.
Change your life with your I'm coming for ya. Wanna put lipstick on. I'm coming for ya. When I put my lipstick on.
สวัสดีคร
สวัสดี
สวัสดีค่
ับ
ค่ะ Quadlips
ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับค่ะ
ทักทายแฟนๆหน่อย Say hi to your fans.
โอ้
โอเค
โอเคแสแสนะ
Say no.
Hello everyone. สวัสดีค่ะพวกเรา Quadlips ค่
Quadlips ค่ะ
เย
ะ
สวัสดี้ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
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 สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะแนะนำตัวเลยจ้า Introduce yourself.
ได้ค่ะ สวัสดีค่ะ เฟรมค่ะ จากประเทศไทยค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะฮินากะจากญี่ปุ่นค่ะ
อ่า
นี่นะ
สวัสดีค่ะจังเจียวเฟนี่JKT48 จากอินโดนีเซียค่ะ
ฟีนี่
ใช่ค่ะ
สวัสดีค่ะโคค่ะจากฟิลิปปินส์ค่ะ
เย
ฟิลิปปินส์
้อ่ะต้องถามหนึ่งเดียวคนนี้
ครับ ไทยแลนด์
ไทยแลนด์
ไทยแลนด์ค่ะ
ไทยแล
มารวมตัวกันได้ไงน้องเฟรม
นด์
ก็ทางบริษัทของพวกเรานะคะซูเปอร์บอลเขาได้สนใจที่อยากจะทำ เกิร์ลกรุ๊ปใหม่ค่ะซึ่งเป็น unit ใหม่เป็นครั้งแรกของทาง48เลยด้วยค่ะ
อือฮึ อืม
ก็เลยมีพวกเราขึ้นมาคือเขาไปติดต่อทางผู้บริหารพวกเราว่ามีสาวๆใช่
มีโปรเจกต์เนี้ย
อืม
ขึ้นมาอยากได้สาวๆ มารวมตัวกัน
ใช่ member ของคุณน่ะสนใจไหม
อื
อ๋
พวกเรา
ม
อ
ก็เลยมาอยู่ที่นี่ค่ะ
แล้วทำไมต้องเป็น Quadlips ด้วยคะ
เพราะว่า quad อันเนี้ยมันมาจากคำว่าสี่ค่ะ
ครับ
อือฮึ
ใช่ มาจากคำว่าสีปาก สีภาษา สีวัฒนธรรม
อ๋
อ๋อ
ใช
อ
ซึ่งโป่รเจกต์นี้จริงๆเกิดขึ้นในประเทศไทย
จริงๆ base ของพวกเราไปทุกที่เลยค่ะ
ทุกคน ไปทุกที่เลย
หรอ
เราก็ต้องไปทุกประเทศเลยเหรอ
ก็คือ ไปทุกประเทศเลยค่ะ
ไม่ใช่แค่สี่ประเทศนี้ด้วยถูกไหม
ใช่ค่ะ
เฟรมไปไหนมาบ้างนี่
ไปมาเลเซียมาแล้วค่ะ
จ้า
อ่ะฮะ
อ๋อ
แล้วก็
Japan
ญี่ปุ่น
ญี่ปุ่น
Indonesia.
อินโ
อินโด
อิน
ด
นีเซีย
โด
อ่าฮะ
กำลังรอไปฟิลิปปินส์อยู่ค่ะ
อ้า ว
Next station is Philippines.
Yes.
ฟิลิปปินส์ <laughs> ไปให้ครบ
Next station.
เออเออเออ
ซึ่งเพื่อนๆก็ได้มาอยู่เมืองไทยด้วยไหม
ใช่ มาอยู่ประเทศไทยประมาณเกือบปี ปีกว่าๆแล้วค่ะ
ฮะ
อืม
ใช่
อ๋อแน่นอนเวลาที่ชาวต่างชาติมาประเทศไทยเราก็ต้องถามว่าชอบกินอะไรเนาะ
ครับ
ใช่ไหมเพื่อนๆชอบกินอะไรบ้างคะ
มีค่ะ
รู้ไหม
นี่เตรียมมาแล้ว
เตรียมแล้วเหรอ
เตรียมมาแล้วด้วย
ใช่
What's the favorite food?
Oh.
เขียว
อ่า
โอเค
<laughs> คนนี้ก่อน
แกงเขียวหวาน
แกงเขียวหวาน
แกงเกี๊ยว
แกงเขียวหวาน
แกงเขียวหวานค่ะ
อ่า
แล้ว how about you?
ฉันจะ
อ๋อส่วน
อ้อสว่าง
อ๋อส่วน
อ๋อส่วนอ่า
เฮ้ยไม่ใช่แบบไม่ใช่ผัดไทย
เอ้ยไทย
อร่อย
ไม่ใช่แบบเนี้ย
เนอะ
มากๆอร่อย
อร่อยมาก
อร่อย
อ๋
มากๆค่ะ
ๆอร่อยมากๆ
อ
ค่ะ
And how about you?
ฉันผัดไทยและใบเหลียง
ใบเหลียงด้วย
ผัดไทยและพูดและ
และ
และ
นี่เสียดายเมื่อกี้เนาะอยากจะชวนกินครัวพี่ว่าจังเลยเนาะ
เนอะ
ใช่แต่เมื่อกี้ไม่มีใบเหลียงผัดไทยมีแต่ใบเหลียงต้มกะทิเห็นอยู่เหมือนกันอยาก
จัดไปให้น้องหน่อย
ได้ข่าวว่าเฟมดูแลเพื่อนๆอย่างดีมาก พาเพื่อนๆไปกินอาหารเป็นแมลงของประเทศไทยด้วย
ใช่ค่ะ พูดถึงไทยแลนด์ต้องคิดถึงแมลงทอด
แล้วเป็นยังไงบ้างจ๊ะไปกินแมลงกันมาแต่ละคน
ถ้าแต่ละคนใช่ไหมคะ
ใช่
That one.
The
Fried insect.
Yeah.
Yes, fried insect.
Yeah.
How did you feel?
It's good at the first bite and then after it's like ew.
คือกัดคำแรกโอเคแต่คำต่อไปอาจจะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ How about you? When you taste it?
It's
It's okay?
It tastes good, right?
It's salty, but when I eat that one, it's like nyang nyang.
But smell is good, right?
ไม่ต้องแปล
But smell is good, right?
Good, but when in the mouth, like
It's like
ยังยัง
จริงๆก็ไม่ต่างกันนะ
เค็ม
แล้ว Japanese ล่ะคะ
Japanese ไม่
I did. Oh yeah.
食べないね
食べない食べれない
แปลด้วยแปลด้วย
ไม่สะดวกทานรับประทาน
ไม่ชอบไม่ชอบอันนี้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรแต่ชอบกินอย่างอื่นแกงเขียวหวานเราก็
แกงเขียวหวานใช่หมูปิ้งอย่างเงี้ย
หมูปิ้ง
ปิ้ง
หมูปิ้ง I love it. อร่อยมากมาก
อร่อยมากๆนะคะ อันนี้คือน้องๆเนี่ยเขาก็ได้มาอยู่ในประเทศไทยของเรามาเรียนรู้วัฒนธรรมของเราด้วยนะคะ ซึ่งแน่นอน MV ก็มีนางเอกเป็นคนไทยน้อง ST
ใช่ค่ะ
ยังไงเอ่ย
ใช่ค่ะ น้องเป็นตัวแทนประเทศไทยค่ะ ไปแข่งโอลิมปิกมาเกี่ยวกับสเก็ตบอร์ดค่ะ
ใช่ แล้วทำไมถึงเชิญน้องมาเป็นเล่น MV กับเรา
เพราะว่าคอนเซปต์หลักของพวกเราเป็น Extreme Sport ค่ะ
อ๋อ
ใช่ แล้วน้องอ่ะก็เก่งในเรื่องของสเก็ตบอร์ด เราก็เลยเชิญน้องมาเป็นแขกสุดพิเศษค่ะ ในการเล่น MV ในครั้งนี้
โอ้โห อ่ะ คราวนี้หลายคนบอกว่าอยากจะชม MV แล้วไปชมได้ที่ไหนคะ
สามารถชมได้ที่ YouTube Official ของ Quadlips ได้เลยนะคะ เพิ่งปล่อยเพลงเมื่อวานนี้เลยค่ะ
ฮะ เมื่อวานนี้เลย
เมื่อวานนี้
แล้วมาโชว์ที่นี่เลย
โชว์ที่นี่เลยที่แรกเลยค่ะ
ที่แรก
เลยโอ้โห
ขอบคุณมากๆนะคะ
เอาให้ฝากเพลงนี้ไว้เลยละกันนะคะเชิญค่ะ
ได้ค่ะ ขอฝากพี่น้องชาวไทย ฝาก Quadlips ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ ก็เพลงนี้สามารถติดตามได้ที่ YouTube Official ของ Quadlips นะคะ แล้วก็แพลตฟอร์มทุกๆ แพลตฟอร์มสตรีมมิ่งเลยสามารถติดตามพวกเราได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ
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 ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะด้วยนะคะ